สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ บอกแล้วว่าจะมาทำอะไรให้ดูมาทำอะไรครับนี่นะครับ ดองแล้วดองแล้วดองแล้วใส่น้ำเกลือดองไว้นะครับ นี่ทีแรกว่าจะผ่าตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ก็เลยวันนี้ก็ไม่เป็นไรลูกยังแข็งอยู่นะครับ ดองน้ำเกลือ ดองน้ำเกลือ เราจะทำยังไงกับมัน นะครับ เนี่ยแล้วก่อนที่เราจะเอาไปแช่อิ่มนะครับ เราจะทำยังไงกับเขานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ผมจะมีอุปกรณ์ คือมีด ช้อน นะครับ เรามาดูก่อน นี่ฮะ เราจะผ่า นะครับ ผ่าเนี่ย จิกเข้าไปครับ แล้วก็แคะ แคะ ผ่าและแคะนะครับ เอาปลายมีด หรือว่าสันมีด ไม่ใช่ โคนท้ายมีด <laughs> นี่ฮะ ทำอย่างนี้นะครับ ครบทุกลูก อันนี้สำหรับถ้าเราจะทำกินเองนะ ถ้าเราจะทำกินเองนะ ถ้าทำขายอ่ะ แพง ผมขายอยู่โลเกือบ200 <laughs> ผมขายโลหลายตังค์นะครับ เพราะว่าหนึ่งเราไม่มีเราไม่ได้ผ่าครึ่ง มันจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ มันจะผ่าแบบนี้แล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถามว่าทำไมต้องผ่าแบบนี้ผ่าครึ่งเลยก็ได้นะครับ เราจะเอา signature ที่ว่าน้ำเชื่อมเขาเข้าไปอยู่ในนี้นี่ นะครับ เวลาที่เราเชื่อมเขาหรือว่าเวลาที่เราแช่อิ่มเขาน้ำมันจะเซาะเข้าไปในเนื้อนะครับ เมื่อเซาะเข้าไปในเนื้อปุ๊บมันจะเข้าไปอยู่ในนี้นะครับ แล้วเราก็จะไปแช่น้ำปูนใสอีกรอบนึงนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ
แต่บ้านมีถุง
อ่ะนะครับ นี่ผ่าไปเรื่อยๆนะครับ นี่แบบนี้ทำแบบนี้ไปจนหมดนะครับทำไปจนหมด นะครับ นี่แล้วเราก็จะแค่เม็ดบางอันก็มีเม็ดเดียวนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพอเสร็จนะไป แช่เสร็จแล้วเราจะมาดูกันนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ นี่พอเราผ่าปุ๊บเราบีบเขาอย่างนี้นะครับ นี่พอบีบอย่างนี้ปุ๊บแล้วเอาช้อนนี่แคะ นะครับ นี่แคะอย่างนี้ นะครับ แคะแล้วก็วนไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆครับนี่นะครับ ผ่าเสร็จแล้วนะครับ นี่ทำเสร็จแล้วนะครับ นี่ เรียบร้อย ต่อไปนี้เดี๋ยวเราจะทำการล้างนะครับ เราจะล้างแล้วอันนี้ก็ผ่าเม็ดออกเรียบร้อยนะครับ นี่เม็ดเขา นะครับ นี่เม็ดเขา นี่จะขึ้นหรือไม่ขึ้นเราไม่รู้แต่อันนี้ดองเกลือไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันที่สองนะครับ เดี๋ยวเราทำการล้างนะครับ แล้วส่งเขาไว้ นะครับนี่เรามาทำอะไรนี่อันนี้ก็ล้างน้ำนะครับล้างน้ำแล้วปิดหัวขวนนี้เขาออกนะครับ ล้างน้ำปิดหัวขวนออกนะครับแล้วบีบนะครับบีบออก บีบน้ำให้สะเด็ดนะครับแล้วใส่ตะแกรงนี่ใส่ตะแกรงอันนี้นะครับให้เขาร่วนแล้วก็น้ำมันก็จะสะเด็ดออกจากที่เราผ่าไว้นะครับเพราะว่าที่เราผ่าไว้มันเป็นเช่นนี้ นี่ นะครับเดี๋ยวน้ำก็จะออกไปตรงนี้นะครับเราก็บีบตรงนี้ให้สะเด็ด จะแช่ปูนน้ำปูนใสก็ได้หรือไม่แช่ก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับแช่น้ำปูนใสก็ได้ไม่แช่ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปทำการให้เขาสะเด็ดน้ำแล้วเราจะไปทำการอะไรครับ ทำน้ำเชื่อมนะครับทำน้ำเชื่อมเพื่อเอามาแช่เขานี่แหละนะครับแล้วให้เขาสะเด็ดน้ำ แห้งนิดหนึ่งนะครับผิวเขาจะได้มันๆนะครับเนาะ นี่ นะครับ รับประกันหวานกรอบนะครับ นะครับเอาขวนออกด้วยนะครับขวนที่เขาอยู่ที่ปลายอันนี้ผ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับผ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการส่งเขาอีกรอบหนึ่งนะครับ อันไหนไม่หมดก็แล้วแต่ <laughs> นะครับก็ทำกินเนาะเราไม่ได้ทำขายเราทำกิน นะครับมันก็มีหมดบ้างไม่หมดบ้างนะครับ ก็เอาออกมาให้มาดูอันนี้ไปแต่เวลากินก็กินหมดแหละครับเนาะ นะครับลูกอย่างเงี้ยจะทำให้สีน้ำก็สวย เดี๋ยวจะแช่ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการทำน้ำเชื่อมนะครับก็คือเอาน้ำตาล แล้วก็เกลือนิดนึงนะครับอันนี้เราดองเกลือแล้วเขาก็มีความเค็มในตัวเขาแหละนิดหน่อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับนี่ล้างน้ำเรียบร้อยนะครับ ล้างน้ำเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเราจะไปทำการทำน้ำเชื่อม นะครับนี่เดี๋ยวเราทำการต้มน้ำเชื่อมนะครับทำน้ำเชื่อม เอาน้ำตาลใส่นะครับก็แล้วแต่เราจะชอบนะครับหวานมากหวานน้อยนะครับแล้วแต่ น้ำตาล1ถ้วยนะครับแล้วก็เกลือตัดนิดนึงเราตัดเกลือให้เขานิดนึงนะครับไม่ต้องเยอะเพราะว่าความเค็มของ ในตัวนั้นมีแล้วนะครับเราก็ตัดไปให้เขาได้ความเค็มนิดนึงนะครับเราทำน้ำเชื่อมเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไป นะครับทำนะครับนี่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็ผึ่งแล้วนะครับผึ่งเขาแล้วนี่เราผึ่งแล้วน้ำก็สะเด็ดโอเคอยู่ นะครับจากนั้นนะครับน้ำเชื่อมเราทำเสร็จแล้วนะครับน้ำเชื่อมนี่น้ำเชื่อมเขานะครับทิ้งไว้ให้เขาเย็นนิดนึงนะครับนี่น้ำเชื่อมทิ้งไว้ให้เขาเย็นนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ นี่น้ำเชื่อมเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราให้เขาเย็นพอเย็นนี่อันนี้เริ่มเย็นแล้วครับ เริ่มเย็นแล้วนะครับ เริ่มเย็นแล้วเขาก็เริ่มละลายแล้วนะครับ ต้มน้ำเชื่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้จากนั้นนะครับ เราจะเทตัวนี้ใส่ลงไป เทใส่ลงไปเลยนะครับ เอาใส่ลงไป นะครับ ให้เขาสะเด็ดน้ำนะครับ แล้วเราจะทิ้งเขาไว้นะครับ แล้วนวดเค้น นวดเขานะครับ ถามว่านวดทำไม นวดเพื่อให้น้ำเขาเข้าไปในตัวของเม็ดที่เราผ่า นะครับ เม็ดที่เราผ่าเอาไว้นะครับ เมื่อน้ำมันเข้าไปตรงนี้ปุ๊บซอกเข้าไปปุ๊บมันจะทำให้น่ากิน อันนี้ถามว่ากินได้เลยไหมกินได้เลยนะครับ กินได้เลย นี่ นะครับ นี่ เดี๋ยวเราเติมนี้นิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำเชื่อมลงไปอีกนิด อร่อย นะครับ ครับ เป็นอันเสร็จนะครับ เป็นอันเสร็จ นี่ นะครับ เป็นน้ำเชื่อม น้ำจะออกเปรี้ยวอมหวานนะครับ เปรี้ยวอมหวาน ตัดเค็มนิดๆ เอาน้ำเขานะครับ น้ำจะออกสีชมพูนิดๆนะครับ เราจะเอาน้ำเขา ไปใส่กับน้ำแข็งนะครับ ใส่น้ำแข็ง น้ำแข็งก้อนเรานี่แหละนะครับ แล้วก็จะตักเขาอันนี้ไปด้วยก็ได้นะครับ อร่อยนะครับ ยังไงเดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าแซ่บๆด้วยกัน ให้น้ำเชื่อมก็ซึม นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ